แม่บุญรอดเหลือ
เอา ฉี่ออกอากาศอีกแล้ว
เอาทางนั้นก็เบ่งขี้ตามทีนี้
ฉี่โชว์อีกแล้ว
ดู
ทำไมอยู่ห่างแม่จังเลยลูกฮะ ฮะทำไมหนูไม่ไปอยู่ใกล้ๆแม่นะฮะ
แม่หนูไม่จะใกล้แม่
ตัวเมีย
หนีเที่ยวเหรอ
<laughs> นะแม่บุญเหลืออยู่ทางนี้นะฮะบุญรอดอยู่ทาง บุญเหลืออยู่ทาง คลิปนี้นะฮะเราก็จะไป นะ ลงของต่อนะครับผมนะ เก็บของลงของนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเสือพาไป โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ที่ข้างบ้านป้าแตนนะฮะ YouTube มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้ดอกไม้สวยจัง นะครับ อัปเดตการทำงานนะฮะของ YouTube นะฮะรวมตัวกันอยู่ที่ข้างบ้านป้าแตนนะฮะ
ตอนแรก สามล้อมา ฮะ ก็บอก
เราจะเคลียร์พื้นที่นะฮะเตรียมทำอะไรเพิ่มเติมตรงจุดนี้นะฮะ นี่ก็เป็นนะโครงร้านกาแฟที่ยกมาเนาะนะครับ
ได้ของได้ก็เก็บไว้
จะทำอะไรเนาะนะต้องรอติดตามกันไปนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ชมคลิปนี้ให้กำลังใจ นะติดาให้ด้วยนะครับ
นู่นมือบอกไปเก็บไว้นู่น
ถอดออกก่อน ได้
ไอ้นี่มันใช้ได้อยู่
ช่างมันขายของไปคืนน่ะนะ
ต้นไม้เอาไปที่
ไป
ทีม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 
อันนี้เอาไปไว้ใส่มือ ตะไคร้
เฮ้ย มีขา
ขานี่ไงขาใส่
ขาใส่ถัง
ขาใส่ถังน้ำแข็งได้นี่ ของเขาได้นี่
บ่แล้วยาที่มันบ่แล้วดอก
ต้องเอาไป
นู่น
เอาไปไว้ให้เขา
โอ้มันคือจืนแท้
ยาที่
ไปไว้ทางนี้ดีกว่าเพราะว่ามืด
เอาไปไว้ทั้งหมด
มันคือจืนแท้สัน
ยาที่บ่แล้วดอกมานั่นน่ะ
ไปไว้จะกิน
กูแล้วก็ขึ้นไปไว้ข้างกูน่ะ
เอาไว้ทางนี้
ทางธรรมดากูน่ะ ของเก็บของกูน่ะ แล้วใส่ซ้ำรอบมันไปเก็บของเงินไปใช้
เอาไว้เลย สามล้อไปเก็บ
แต่พอดี
เหล็กไว้เรือเอาไปทิ้งไว้นู่น อันนั้นน่ะของเขาน่ะ ไป นี่เอารถไป รถถอยมาตรงนี้
เก็บเต็กเอาไว้ใช้งาน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาไปใส่รถเลย ถอยมาถอยมา เนื้อหมูกินได้นะย่าไปไหม
ไหนกินไหม
บ้านเขาเลี้ยงหมูเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยที่บ้านค่อยกินจะหมดแล้ว
ที่บ้านค่อยเนี่ยเขาใช้เลี้ยงหมูเนี่ย ภาษา ทำได้บางเมียนะคุณยืน ทำได้บางเมียนะที่ว่าทำได้นะฮะ
มันเงินเปลี่ยน
อยาก
อย่าเพ้ออย่าเพ้อ
อยากทำนะ ไม่ก็
กระเบื้องที่ปูเสือปูไม่ครบ นี่
เกียรติหน้าบ่ อันนี้ของเต็มเลย
โอ้ยมีหกเกียร์กระตูมาเนี่ย
อะไร
เป็นนั่นเลยบ่าย
พับเดี๋ยวคนละมุมคนละมุม จะได้พับไม่พับมันก็ไม่แล้ว
เอาไปใส่กระตาธรรมดานี่ใส่กระตาไว้นี่นี่ให้มันนี่นะ เดี๋ยวออกมาทำไม นี่นี่นี่
ใครออกมา
คนละอันเลย
มันเหมือนกันตรงไหน เฮ้ย มันไม่ได้เหมือนกันสักน้อยหนึ่ง
เสือโยนลงไว้นี่ใช้ได้
เออหมด
เอาไปตากฝนเช้ามาไม่ได้เหยียบ
เออใช่ปุ๊ยังไม่ต้องพับมันสกปรกดูแล้วเอาไปตากให้มันโดนฝนล้างก่อน
แต่มันหมดฝนแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่แน่ไม่แน่ถึง23พายุเข้าถึง23นู่น
นู่นกองไว้นู่นเลยนู่น ย่ายังไม่ซื้อมาบอก โอเค
ยังวะ
ใช้เสียงบอกใช้เสียงครูบ่นั่น
โอ้ย
เฮ้ยเยอะเลยเยอะเลยอะไรเนี่ย
มีหอดหนู
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวภาษาลองมา
อะไร
ตัวอะไร
อึ่งอ่างอึ่งอ่าง
โอ้โห มีแต่ ของที่เราแบบ
สวถึงกับวิ่งหน้าตั้ง
อึ่งอ่างบ่
เกิดอะไรขึ้น
วิ่งหน้าตั้งเลยหนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหน เต็มเลยนั่น อุ้ยมีแมงป่องด้วยมีแมงป่องด้วยเลย
อึ่งอ่าง
โอ้สองครั้ง
เอาแม่เอาแม่ค่ะแม่
เดี๋ยวย่าชิดจัดการ
จัดการเลย
อยู่ตรงหน้านี่อยู่ตรงหน้านี่
ยายต้องหันมาสียะ
เดี๋ยวตัวลูกรอยไปเตี้ยข้างนอกเลย
น้อย
ย่าชิดอยู่ข้างคนสบายไหน
ตัวอะไร ยันแต่ต้นมะขามผ่าน เมื่อละ
อ๋อไปตอง
ต้นมะขามเด้
กระเป๋านี่พี่
อันนี้เด้ค่ะคุ้มปูน มีปูนบ่เลย มีปูนบ่ ปูน เศษกระเบื้องเด้ เศษไอ้ และไอ้ถุง
ผมได้เด้เสร็จก็เบิ้งผมได้
เดี๋ยวได้ไม่ต้องทำอะไรตรงนั้น
ไม่ต้องทำอะไร
มันเก็บไปดอกหกมันแบบบริไม่ได้
อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจว่า คลุมปูนเอาไว้นะ นะฮะผืนใหญ่อีกผืนหนึ่งที่ไม่ได้เก็บออกไปตากนะฮะส่วนอีกสองผืนเมื่อกี้นะฮะก็นี่นะฮะเอาไปตากไว้เนาะให้ฝนมันล้างนะก็จะได้สะอาดแล้วค่อยมาพับเก็บ นะฮะ
อันนี้สวยแต่อันนั้นโอ้โห
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นจังหวะล้างน้ำฝน
ที่เสร็จเรียบร้อย
ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่ะอย่าเพิ่งเสร็จ
เอาอะไรจะลงบ่
ไปช่วยลงก่อน ไปช่วยลงก่อน
ไปลงตัวลงกูเป็นดิ้นบดแล้วล่ะ
ไป
หาไปลงก่อนป่ะคลิปนี้ก็ไปเลย15
ไป
นาที
ขายไม่ออกใช่ไหม
กางเกงใครตากอยู่หรือว่าเป็นร้านขายของก็ไม่รู้นะ สีเขียวแบบนี้น่าจะมีคนเดียว
อันกินแล้วบ่น้ำค่ะ
มีลิงอยู่หลายตัว
จากที่ ผูกไว้
นี่นะคะ เราจะเอามาเก็บ ที่นี่เนี่ยเอาภาพ slow motion นะ นี่นะคะอ้าวอ้าวอ้าว
แสดง
นี่นะคะ เราจะมาเก็บไว้ที่นี่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำก่อน นี
อะไร
่ กินน้ำแล้ว
เป็นอะไรลูก ย้ายเหรอย่า
เอออยากกินน้ำ
ย้ายเข้าร่มเหรอ
ก็อยากกินน้ำไง
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> มาเข้าคิวกินน้ำ
ออกกินน้ำบอก
แม่กินก่อนหนูกินทีหลัง
กินน้ำก่อน
กิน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 แล้ว
เอาเบียดกันอีก ยะ มีการเบียดกัน บอก ไป ผมต่อ
กินน้ำดิ กำลังสนใจว่าเราทำอะไรกันเนาะ คงจะคิดในใจไอ้พวกมนุษย์มันทำอะไรย้ายไปย้ายมาเนี่ย ใช่ไหม คนกลุ่มนี้ทำไมขยันย้ายของจังคงจะนึกในใจอย่างนี้บ้างแหละเนาะ เห็นเราย้ายของทุกวัน
ร้อนลงร่ม
ย้ายจนชินแล้วใช่ไหม
คลิปนี้จะจบตอนไหนไม่รู้ ไม่สามารถเดาได้นะฮะแล้วแต่ว่าความร้อนจะ ทนทานให้แค่ไหน จบแค่ไหนก็แค่นั้นหรืออาจจะไม่ได้อยู่สวัสดีหรือ
โอ้ยมีหนมจะป่องเลยใช่ไหม
อะไร
มีหนมตะปุกเลย
อ๋อ ขนมฮ่องกงแล้วเนี่ย
โอ้ยมีร่ม
เอาร่มใช้ได้นี่ดานะ
โอ้ร่มใช้ได้
ว้าว
เอาไปตากแดดตากฝนไว้มันจะได้เหี่ยว
อันนี้คืออะไรนะคุณไหม เออ นี่เดี๋ยวพี่เอาเหล็ก เหลือสองตอน
เอาเถอะ
มันไปไม่ได้มือมันที่
เอาก็ไปอยู่เลิกแท้
มา มายืนยืนยืน
เออ
ยืน
วันทู
เดี๋ยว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 ล้างกล้องก่อน
จริงจริงจริงโอ้เดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อน
อย่างนี้เดี๋ยว
วันทูที่
ไหนยาชิอยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พงสุดาอยู่ไหนพงสุดา
เร็ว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 
หาพงสุดาไม่เจอ
เดี๋ยว
ไปย้ายวัว
อ๋อพงสุดาไปย้ายวัว
เดี๋ยวกล้องใครเหมือนจะเขมือบกล้องอะไรประมาณนั้น
เอามามาอีพิลา
เอาอยู่ตรงนี้เราอยู่ด้านข้างหนึ่ง
กล้องไหนกล้องไหน
หนึ่งสองสาม
สองสาม ค้างไว้ค้างไว้ค้าง ไม่รู้ว่าได้ถ่ายหรือเปล่านะไม่รู้ดับไปหรือยัง
เราจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ นึกว่าดับไปแล้ว